เด่นของร้านผมคุณภาพเนื้อด้วยน้ำซุปด้วยเครื่องปรุงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะใหม่หมดเนื้อจะมีอยู่2ส่วนเนื้อตุ๋นแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นเนื้อสไลด์ น้ำซุปผมนะมันจะเป็นสไตล์ลูกผสมเครื่องในจะไม่มีกลิ่นลูกค้าจะชอบในเครื่องในตุ๋นกับเนื้อตุ๋นของผมเนี่ยมันจะมีความฉ่ำผมจะตุ๋นข้ามคืนเลยคือเราอยากให้ลูกค้าเราได้ทานของมีคุณภาพและไม่แพงก่อน สวัสดีครับผมพลวัฒน์ขันขาวนะชื่อเล่นชื่อหลังเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเอกโอชาครับอายุ53ครับ ผมทำงานประจำนะแล้วก็ช่วงฟองสบู่แตกก็เลยว่างงานเรามาทำร้านต่อจากรุ่นน้องผมก็ลองดูปกติผมขายผัดไทยกับอาหารตามสั่งมาก่อนหน้านี้คือเราชอบทำอาหารอยู่แล้ว คือรุ่นน้องเขาไปซื้อสูตรมาเวลาเขาเลิกทำผมก็มาเทคอีกทีแล้วผมก็ใส่สูตรผมเข้าไปโดยไม่ได้ใช้สูตรเดิมของเขาอะใช่มาปรับที่เรารู้สึกว่าอะไรมันดีเราก็ใส่เข้าไป คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยมันเป็นเราชอบอยู่แล้วแล้วเราก็ทานมาเรื่อยเราก็เลยตัดสินใจทำตอนแรกเราทำแต่เนื้ออย่างเดียวนะเราไม่ได้ทำหมูหมูเรามาทำช่วง5ปีหลังเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเขาเรียกร้องเพราะว่าเวลาเขามาด้วยกันเนี่ยบางคนไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูเป็นทางเลือกให้ลูกค้า จุดเด่นของร้านผมคุณภาพเนื้อด้วยน้ำซุปด้วยเครื่องปรุงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะใหม่หมดทุกอย่างเราทำเองหมดตุ๋นเนื้อที่ดีเพราะเราใช้เนื้อออสเตรเลียใช้เนื้อสหกรณ์กำแพงแสนใช้เนื้อของบางโตของคอมพานีบีเวลาเราตุ๋นปุ๊บความหอมของเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นหัวเชื้อได้ในวันต่อไป เนื้อจะมีอยู่2ส่วนถ้าจะเป็นเนื้อตุ๋นเราจะใช้น่องลาย3ชั้นแก้มใช้คั่วตับเนื้อตุ๋นจะมี4ตัวที่ร้านจะมีตับมีไส้มีเอ็นแก้วมีม้ามมีลิ้นนี่เครื่องในนะแล้วก็จะมีเนื้อสดมีลูกชิ้นมีเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นจะมี4ส่วนที่ผมบอกนะแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นเนื้อสไลด์ที่เราใช้ของแองกัสกับไทยวากิวที่ขึ้นชื่อที่ลูกค้าชอบเป็นเนื้อตุ๋นแล้วก็เนื้อสไลด์มี2ตัวถ้าลูกค้าไม่ทานเครื่องในเขาก็จะทานเนื้อสดลูกชิ้นเอ็นแก้วเนื้อเปื่อยส่วนมากจะทานแบบนี้แล้วก็น้ำซุปอย่างที่ผมบอกปรับสูตรมาเรื่อยๆจนมันได้น้ำซุปทุกวันนี้น้ำซุปผมนะมันจะเป็นสไตล์ลูกผสมคือจะไม่ใช้ยาจีน 100% จะไม่ใช้สมุนไพรไทย 100% เราจะเอามาผสมกันให้มันลงตัว อันนี้ feedback จากลูกค้านะลูกค้าก็จะบอกว่าเครื่องในที่ร้านผมจะไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ความนุ่มนี่ก็จะนุ่มในเครื่องในตุ๋นกับเนื้อตุ๋นของผมเนี่ยมันจะมีความฉ่ำผมจะตุ๋นข้ามคืนเลยให้สมุนไพรมันเข้าไปในเนื้อให้มากที่สุดผมคิดว่าราคาที่ร้านผมอะกับคุณภาพเนื้อกับปริมาณเนื้อในที่ผมขายอยู่ทุกวันนี้ผมว่ามันคุ้มค่ากับการที่ลูกค้าจะมาทานราคาที่ร้านนะหมูถ้าเป็นเส้นก็จะเริ่มต้นที่80 บาทเกาเหลาจะอยู่ที่100ลวกจิ้มก็ตัวธรรมดาคือไทยวากิวจะ120 บาทลวกรวมก็จะอยู่ประมาณ120 บาท รสเอกโอชานะครับ ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนนท์เปิด 9 โมงเช้า ปิด 3 โมงเย็น หยุดวันอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ 0842651498 ครับ ถ้าใครเป็นสายเนื้อ ขอให้ลองมาทานที่ร้านผม ชอบไม่ชอบขอให้ลองมาทานก่อน ขอบคุณนะครับ